สวัสดีค่ะ ลองจินตนาการตามดูนะคะว่าถ้าเกิดมีเสียงร้องของศิลปินหน้าใหม่คนหนึ่งที่มันเอ่อเหมือนกับเสียงของราชินีลูกทุ่งในตำนานมากๆ
อืม ครับ
เหมือนจนปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่เราว่าฉลาดฉลาดกันเนี่ยถึงกับงงไปเลย
งงเลยเหรอครับ
ค่ะ คือแยกไม่ออกเลยว่านี่เป็นเสียงร้องใหม่ หรือว่าเป็นเสียงจากแผ่นเสียงต้นฉบับ จนถึงขั้นไปแจ้งเตือนเรื่องลิขสิทธิ์กับคนทำวิดีโอเลยนะคะ นี่ไม่ใช่พล็อตหนังไซไฟนะ แต่เป็นเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นกับต้นข้าวสุปรียาค่ะ
ใช่เลยครับ มันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจกว่าที่เห็นผิวเผินมากๆเลยนะ วันนี้เราเลยจะมาลองแกะรอยเรื่องนี้กัน
ค่ะ
คือเรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารจากอสมท เกี่ยวกับเวทีรางวัลใหญ่ปลายปี มีบทวิเคราะห์ที่เจาะลึกไปถึงสไตล์การร้องของเธอ แล้วก็มีข้อมูลอัปเดตจากกลุ่มแฟนคลับที่โห แข็งแกร่งมาก
อืม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ไม่ใช่แค่จะมาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่เราจะพยายามทำความเข้าใจกันว่า ไอ้สูตรสำเร็จของปรากฏการณ์นี้ มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวงการเพลงลูกทุ่งไทยในปัจจุบันด้วยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่น่าจะใหญ่แล้วก็ร้อนแรงที่สุดตอนนี้เลยดีกว่า
ครับผม
นั่นก็คือสมรภูมิรางวัล ที่เธอไม่ได้เข้าชิงแค่งานเดียวนะคะ แต่มีชื่ออยู่บนเวทีระดับประเทศพร้อมกันถึง สอง เวทีเลย
โห สองเวทีเลย
ใช่ค่ะ คือ Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า ของอสมท แล้วก็ไทยรัฐ Award สองพันยี่สิบห้า แค่การเป็นศิลปินหน้าใหม่ แล้วมีชื่อเข้าชิง สอง เวทีใหญ่พร้อมกันแบบนี้ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งเลยครับ แล้วถ้าเราเจาะไปที่เวทีของอสมทก่อนนะ มันมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะมาก
ยังไงคะ
ประเด็นแรกเลยคือ ปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับ ที่อสมทเขาเพิ่มสาขาศิลปินลูกทุ่งเข้ามาในรางวัลนี้
โอ้ ปีแรกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ นี่มันเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า อสมท ในฐานะเจ้าของคลื่นลูกทุ่งมหานคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศมาตลอดเนี่ยเขามองเห็นแล้วว่าพลังของแฟนเพลงลูกทุ่งมันมันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ อีกต่อไปแล้วอะครับ
เหมือนกับว่าองค์กรใหญ่เริ่มมองเห็นแล้วว่า ฐานแฟนคลับตรงนี้แข็งแกร่งมากพอที่จะสร้างแรงกระเพื่อมได้จริง
ถูกต้องครับ แล้วแรงกระเพื่อมที่ว่าเนี่ยก็มาเร็วกว่าที่คาดไว้เยอะมากเลยนะ เพราะมีคำพูดจากคุณสุวิทย์ทรัพย์มหาอุดม ที่เป็นผู้บริหารของอสมท
ๆ ค่ะ
เขาให้สัมภาษณ์ไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าทีมงานเองก็ประหลาดใจกับคะแนนโหวตของคุณต้นข้าวที่พุ่งขึ้นมาสูงมาก สูงจนเขาเปรียบเปรยว่าเป็นเหมือนยอดข้าวที่หนีน้ำท่วมขึ้นมา
โอ้โห ยอดข้าวหนีน้ำท่วม
ครับ แล้วที่มันน่าขนลุกคือคำเปรียบเปรยนี้มันดันไปเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันที่มีสถานการณ์น้ำท่วมหนักที่หาดใหญ่พอดีเลย
เอ้าจริงเหรอคะ
ครับ กลายเป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังแล้วก็บังเอิญอย่างไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวนะคะ นั่นเป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลย แต่มันก็ดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญที่สมบูรณ์แบบเกินไปหน่อยไหมคะ คือเขาแค่พูดเปรียบเปรยลอยๆ หรือว่าเขารับรู้ถึงสถานการณ์น้ำท่วมจริงในตอนนั้น แล้วจงใจใช้คำนี้อะค่ะ
อืม จากบริบทของบทสัมภาษณ์นะครับ ดูเหมือนว่ามันเป็นความบังเอิญที่เกิดขึ้นในจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะมากกว่า
อ๋อ
ซึ่งนั่นยิ่งทำให้มันทรงพลังขึ้นไปอีก เพราะมันไม่ได้ถูกวางแผนมา แต่มันสะท้อนภาพความเป็นจริงขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเลยครับ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพลังโหวตที่มหาศาลขนาดนั้น มันมาจากไหนคะ ได้ยินมาว่าระบบการโหวตเองก็ไม่ได้ง่ายเลยนี่คะ โดยเฉพาะกับกลุ่มแฟนคลับของเธอ
ใช่เลยครับ นี่คืออีกหนึ่งจุดที่น่าทึ่งมาก ระบบการโหวตหลักของอสมทเนี่ย คือการโหวตผ่านแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ของไปรษณีย์ไทย
อ๋อ พร้อมโพสต์
ครับผม ซึ่งจากเสียงสะท้อนของแฟนคลับหลาย ๆ คนนะ เขาบอกว่ามันค่อนข้างซับซ้อน มีหลายขั้นตอน แล้วก็ไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ง่าย ๆ ขนาดนั้นสำหรับทุกคน
พอจะนึกภาพออกเลยค่ะ ขนาดคนรุ่นใหม่บางทียังงงกับแอปของภาครัฐเลย แล้วกลุ่มแฟนคลับหลักของคุณต้นข้าว ที่ได้ยินมาว่าเป็นกลุ่มผู้สูงวัยหรือที่เรียกกันว่าสว เป็นส่วนใหญ่ พวกเขารับมือกับความท้าทายทางเทคโนโลยีนี้ยังไงคะ
นี่แหละครับ คือบทพิสูจน์ความทุ่มเทที่แท้จริง มันกลายเป็นการเรียนรู้ครั้งใหญ่ของกลุ่มแฟนคลับเลยนะ
ค่ะ
มีการทำคู่มือสอนกันเป็นขั้นเป็นตอนในกลุ่มไลน์ใน Facebook ลูกหลานก็ต้องมาช่วยสอนพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ให้ใช้แอปเพื่อโหวตให้ศิลปินที่ตัวเองรัก
น่ารักมากเลยอะ
ใช่ครับ มันเป็นภาพที่แสดงถึงความพยายามอย่างสูงมากที่จะข้ามกำแพงทางเทคโนโลยีไปให้ได้
มันไม่ใช่แค่การกดโหวตแล้วนะคะ แต่คือการลงทุนลงแรงเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เลย แล้วระบบโหวตนี่มันเป็นแบบไหนคะ คือใครจ่ายเยอะกว่าก็ชนะ หรือว่ามันมีมิติอื่นด้วย
มันมี สอง ส่วนที่น่าสนใจครับ คือมีระบบโหวตฟรี ที่ให้สิทธิ์โหวตได้วันละหนึ่งครั้ง ซึ่งคะแนนนี้สามารถสะสมไว้ได้นะ
อ๋อ สะสมได้
ใช่ครับ หมายความว่าถ้าขยันเข้ามาโหวตทุกวัน ก็จะมีพลังในการโหวตมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นการให้รางวัลกับความสม่ำเสมอ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีระบบโหวตแบบเสียเงินด้วย
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าสร้างพลังได้มากกว่า มันก็เลยกลายเป็นการต่อสู้กันระหว่างความขยันของสายโหวตฟรี กับกำลังทรัพย์ของสายโหวตแบบจ่ายเงิน ซึ่งแฟนคลับของคุณต้นข้าวก็สู้กันในทุกรูปแบบเลยครับ
โห ฟังดูแล้วดุเดือดจริง ๆ แล้วในอีกเวทีหนึ่งล่ะคะ ไทยรัฐอวอร์ด สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
เวทีนั้นยิ่งดุเดือดเข้าไปใหญ่เลยครับ ถ้าเราดูตัวเลขล่าสุดณวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกแปด นะ
ค่ะ
สถานการณ์มันบีบหัวใจมาก คุณต้นข้าวอยู่อันดับที่ สอง มีคะแนนอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด โหวต ซึ่งตามหลังอันดับหนึ่งอย่างแพทริกณัฐวรรณ
อืม ซึ่งมีแฟนคลับอินเตอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตามอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คะแนน แต่ที่น่าหวาดเสียวคือ เธอมีคะแนนนำอันดับ สาม อย่างคู่จิ้นสุดฮอต ฟรีนเบกกี้ อยู่แค่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คะแนนเท่านั้นเอง
หมายความว่าเธออยู่ตรงกลางเลย อันดับสามารถพลิกขึ้นหรือลงได้ตลอดเวลา แค่มีใครทุ่มโหวตก้อนใหญ่เข้ามา เกมก็เปลี่ยนได้ทันทีเลย
ใช่ครับ สถานการณ์ยังไม่นิ่งเลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญคือเดิมพันของเวทีนี้มันสูงมาก เพราะหนึ่งในรางวัลพิเศษสำหรับผู้ชนะ คือการได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดที่ Times Square
อะไรนะคะ บิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์เนี่ยนะสำหรับรางวัลศิลปินไทยเนี่ยนะ
ใช่ครับ กลางมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเลยครับ
โอ้โห นี่มันยกระดับการแข่งขันไปอีกขั้นเลย จากสงครามโหวตในประเทศ กลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีบนเวทีโลกไปแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ยิ่งทำให้สงสัยมากขึ้นไปอีกค่ะ ว่าอะไรคือแม่เหล็กที่ดึงดูดพลังสนับสนุนมหาศาลขนาดนี้ได้ มันต้องมีอะไรบางอย่างในตัวตนหรือเสียงร้องของเธอที่พิเศษจริง
และนั่นก็คือคำถามที่นำเราไปสู่หัวใจของปรากฏการณ์นี้เลยครับ ถ้าการแข่งขันคือสมรภูมิ เสียงร้องของเธอก็คือสุดยอดอาวุธ
ๆ อืม
คำตอบมันอยู่ในประเด็นที่เราคุยกันตอนแรกเลย คือคุณภาพเสียงที่มีความเป็นลูกทุ่งแท้สูงมาก สูงในระดับที่เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ ยังต้องยอมแพ้เลยครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่ว่ามันน่าทึ่งที่สุด คือ เอ ไอ มันไม่ได้ฟังเพลงแบบใช้ความรู้สึก มันวิเคราะห์จากลายคลื่นเสียง จากความถี่ จากองค์ประกอบทางเทคนิคล้วนๆเลย
ใช่ครับ
การที่มันสับสน แล้วบอกว่าเสียงของต้นข้าว คือเสียงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ มันหมายความว่าเสียงของเธอมีคุณสมบัติทางกายภาพที่ใกล้เคียงกับต้นฉบับ ในระดับที่เครื่องจักรแยกไม่ออกเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ มันคือการยืนยันเชิงเทคนิคเลยว่าเสียงของเธอไม่ได้แค่คล้าย แต่มันมีลายเซ็นบางอย่างที่ตรงกับต้นฉบับอย่างน่าประหลาด
โอ้โห
แต่นี่ไม่ใช่แค่การเลียนแบบเสียงนะครับ ถ้าเป็นแค่การเลียนแบบมันจะขาดสิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณ ซึ่งศิลปินหลายคนก็พยายามทำ แต่สิ่งที่ทำให้คุณต้นข้าวแตกต่าง คือการที่เธอเข้าถึงแก่นและสไตล์การร้องแบบลูกทุ่งแท้ๆได้จริง ๆ มันคือการสืบสานที่ไม่ใช่การลอกเลียนแบบครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันคือการสืบสานไม่ใช่แค่การก๊อปปี้ที่ทำได้เนียนมาก
เรามีเครื่องยืนยันจากบุคคลที่น่าเชื่อถือที่สุดในวงการครับ
ๆ ใครคะ
นั่นคือครูสลาคุณวุฒิท่านเคยพูดชมคุณต้นข้าวไว้สั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งมากว่า ถ้าเป็นเพลงของพุ่มพวงไว้ใจต้นข้าวได้เลย
โอ้โห
คำพูดนี้จากครูเพลงระดับประเทศ มันเหมือนการมอบใบรับรองคุณภาพขั้นสูงสุดเลยนะครับ มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่แค่เด็กสาวเสียงเหมือน แต่คือคนที่เข้าใจ และสามารถถ่ายทอดเพลงของพุ่มพวงอย่างถูกต้องและถึงแก่นจริงๆ
อืม
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับมุมมองของคุณสุวิทย์จากอสมท ที่มองว่าคุณต้นข้าวเป็นเหมือนต้นแบบของการนำพาลูกทุ่งแท้ ให้กลับมามีตัวตนที่ชัดเจนอีกครั้งในยุคนี้เลย
โอเค พอมีคำของครูสลามายืนยันแบบนี้ มันหนักแน่นมากจริง ๆ แล้ว ไอ้เรื่องที่ เอ ไอ สับสนเนี่ย มันมีเคสจริง ๆ ที่จับต้องได้เลยไหมคะ หรือเป็นแค่เรื่องเล่าต่อ ๆ กันมา
มีเคสที่ชัดเจนมากครับ มาจากเจ้าของช่อง YouTube คลื่นเสียงฟ้าใส
อ๋อ
ครับ เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงลูกทุ่ง เขาออกมาเล่าประสบการณ์ตรงของตัวเองเลย เขาบอกว่าเวลาที่เขาทำคลิปวิดีโอ แล้วเอาเพลงที่คุณต้นข้าวร้อง cover โดยเฉพาะเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวง มาใช้เป็นเพลงประกอบ
เดี๋ยวนะคะ ขอเดา โดนแจ้งเตือนเรื่องลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โดนแจ้งเตือนทันที แต่ที่พีคกว่านั้นคือ
ค่ะ
เขาบอกว่าปัญหานี้จะเกิดก็ต่อเมื่อเขาใช้เสียงร้องของคุณต้นข้าวเท่านั้น ถ้าเขาไปเอาเวอร์ชั่น cover ของนักร้องคนอื่นๆ ที่ร้องเพลงเดียวกันมาใช้ เอ ไอ จะจับไม่ได้
อ้าว
แต่พอเป็นเสียงของคุณต้นข้าวปุ๊บ ระบบจะแจ้งเตือนทันทีว่านี่คือเพลงที่มีลิขสิทธิ์ของต้นฉบับเลย เขาเลยต้องแก้ปัญหาด้วยการลดเสียงเพลงของคุณต้นข้าวลงจนแทบจะไม่ได้ยิน เพื่อให้รอดจากการตรวจจับของ เอ ไอ ครับ
นี่มันเป็นเรื่องที่ตลกร้ายมากเลยนะ กลายเป็นว่าคุณภาพเสียงที่ดีเกินไปของเธอกำลังสร้างปัญหากับคนทำคอนเทนต์ เหมือน เอ ไอ มันเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแม่ผึ้งพุ่มพวง แล้วพอได้ยินเสียงที่เหมือนมากๆ ก็จะบอกว่า เฮ้ย นี่มันของแท้เอามาใช้แบบนี้ไม่ได้นะ
ประมาณนั้นเลยครับ
มันคือเครื่องพิสูจน์คุณภาพเสียงที่แปลกแต่จริงที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาเลยค่ะ
มันคือคำชมในรูปแบบของการแจ้งเตือนเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเองครับ แต่มันก็ชี้ให้เราเห็นว่าเสียงร้องคือจุดเริ่มต้นที่แข็งแกร่งมาก แต่ความสำเร็จระดับปรากฏการณ์แบบนี้ มันไม่ได้มาจากแค่เสียงร้องเพียงอย่างเดียวนะครับ
อืม
เสียงร้องที่ยอดเยี่ยมอาจจะทำให้คนหยุดฟัง แต่สิ่งที่ทำให้คนลุกขึ้นมาสู้ มาโหวตมาทุ่มเทให้ขนาดนี้ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น
หมายถึงชุมชนแฟนคลับที่เหนียวแน่นที่เราพูดถึงกันตอนแรกใช่ไหมคะ กลุ่มคนที่ยอมเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อสนับสนุนเธอ
ใช่ครับ และพลังของพวกเขามันไปไกลกว่าแค่เรื่องการโหวตแล้ว สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นควบคู่กันไป คือการที่ชุมชนแฟนคลับนี้ได้รวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมในนามของศิลปินด้วย
โห
ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือโครงการระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ที่จัดขึ้นผ่านเพจของคุณต้นข้าวเอง ซึ่งข้อมูลล่าสุดณวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเขาสามารถรวบรวมเงินบริจาคได้สูงถึง สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทครับ
สองล้านกว่าบาท นี่มันไม่ใช่แค่การรวบรวมเงินบริจาคเล่น ๆ แล้วนะ นี่คือการเคลื่อนไหวทางสังคมขนาดเล็ก ๆ เลยนะ ทำไมพวกเขาถึงทำได้ขนาดนี้ มันมาจากไหนคะ พลังในการจัดระเบียบและระดมทุนมากมายขนาดนี้
ผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงโครงสร้างของกลุ่มแฟนคลับ ที่ไม่ได้มีแค่เด็กวัยรุ่น แต่มีผู้ใหญ่ มีคนวัยทำงานที่มีทั้งกำลังทรัพย์และประสบการณ์ในการจัดการ
อ๋อ อ
มันไม่ใช่การรวมตัวกันแบบฉาบฉวย แต่เป็นชุมชนที่มีความผูกพันกันจริง ๆ และที่น่าทึ่งที่สุดคือ มันย้อนกลับไปเชื่อมโยงกับคำเปรียบเปรยของคุณสุวิทย์เรื่องยอดข้าวหนีน้ำท่วมได้อย่างพอดีเป๊ะเลย
นั่นสิคะกำลังคิดอยู่เหมือนกัน มันเหมือนกับว่าจากตอนแรกที่คะแนนโหวตของเธอถูกเปรียบเปรยว่าเป็นยอดข้าวที่หนีน้ำท่วมขึ้นมา ตอนนี้ตัวเธอและแฟนคลับได้กลายมาเป็นพลังที่ช่วยให้คนอื่นหนีจากภัยน้ำท่วมได้จริงๆ
ใช่เลยครับ
มันเป็นเรื่องราวที่สวยงามและสมบูรณ์ในตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อเลย
มันคือการเปลี่ยนจากสัญลักษณ์เชิงเปรียบเปรย มาสู่การกระทำที่เป็นรูปธรรม และสร้างผลกระทบได้จริง และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่สำคัญที่สุดที่ค้ำจุนปรากฏการณ์นี้อยู่ก็ได้ครับ คือความรู้สึกของการได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ดีงาม ที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่การสนับสนุนศิลปินคนหนึ่ง
และดูเหมือนว่าพลังสนับสนุนทั้งหมดนี้กำลังจะผลักดันให้เธอเดินทางไปสู่ก้าวต่อไปที่สำคัญที่สุดในอาชีพศิลปินแล้วด้วย เพราะเห็นข่าวแว่วๆมาว่า เธอกำลังจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนี่คือหมุดใหม่ที่ทุกคนรอคอย การเดินทางจากนักร้องประกวดสู่ราชินีเพลง cover ที่หาตัวจับยาก และในที่สุดก็กำลังจะก้าวไปสู่การเป็นศิลปินที่มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองอย่างเต็มตัว
อืม เป็นการเติบโตที่สมบูรณ์แบบมาก
ครับผม และจากข้อมูลที่ออกมา เพลงนี้ก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนเธอมาตลอดด้วยครับ
เป็นการตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อกับความทุ่มเทที่แฟนคลับมีให้เธอจริงๆ ถ้าให้ลองมองภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ มันเหมือนกับว่าปรากฏการณ์ของต้นข้าวสุปรียา เป็นภาพสะท้อนของพายุที่สมบูรณ์แบบ
ครับ
มันมีส่วนผสมของความคิดถึงอดีตผ่านเสียงร้องแบบลูกทุ่งแท้ที่คนโหยหา มีพลังของชุมชนที่เข้มแข็งและพร้อมจะสู้กับอุปสรรคอย่างความท้าทายทางเทคโนโลยี และสุดท้ายคือการมีเป้าหมายร่วมกันที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ตัวศิลปิน คือการทำความดีเพื่อสังคม
ใช่เลยครับ มันคือการบรรจบกันของหลายสิ่งหลายอย่าง ศิลปินคนหนึ่งได้กลายเป็นจุดศูนย์รวมของความคิดถึงวันวานในอดีต ความท้าทายของโลกยุคปัจจุบัน และพลังแห่งการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่ออนาคต ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในปรากฏการณ์เดียว ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมากสำหรับพวกเราทุกคน
คำถามที่ว่าอะไรเหรอคะ
คำถามที่ว่าในยุคสมัยที่ภูมิทัศน์ของวงการเพลง มันถูกครอบงำด้วยกระแสเพลงป๊อปจากทั่วโลก มีอิทธิพลจากเกาหลี จากตะวันตก หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด การที่ผู้คนจำนวนมหาศาล พร้อมใจกันหันกลับมาทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และแรงทรัพย์สิน ให้กับเสียงร้องที่มีความเป็นดั้งเดิม มีรากเหง้า และเป็นของแท้อย่างของคุณต้นข้าว ปรากฏการณ์นี้กำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับสิ่งที่ผู้ฟังในยุคนี้กำลังมองหา หรือสิ่งที่มันอาจจะขาดหายไปในโลกของเสียงเพลงทุกวันนี้กันแน่ครับ